5 ราศีต่อไปนี้ชีวิตก้าวหน้าทันทีไม่ต้องรอ ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีซึ่งการที่ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีในแต่ละครั้งจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละราศีแต่จะมีอยู่ 5 ราศีเท่านั้นที่ได้รับผลดีเรียกว่าพอดาวอาทิตย์เคลื่อนไปข้างหน้าแล้วชีวิตทั้ง 5 ราศีก็เคลื่อนตามไป ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีชีวิตก้าวหน้าทันทีไม่ต้องรอได้แก่ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมเรื่องเดียวเท่านั้นที่ทำให้ชาวราศีพิจิกยิ้มจนตาหยีได้นั่นก็คือเรื่องการเงินตั้งแต่ช่วงดาวอาทิตย์ย้ายก็ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้เงินได้ทองจากการทำงานมากขึ้นหากติดต่องานหรือธุรกรรมทางด้านการเงินจะสมหวังค้าขายดียอดขายพุ่งขึ้นแม้ว่าจะยังไม่ได้รวมอยู่ในข้ามวันข้ามเดือนแต่ก็ดีกว่าที่ผ่านมาแน่ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายดวงชะตาชาวราศีสิงห์ก็ดีแบบยาวๆโดยเฉพาะเรื่องการเงินจริงๆก็ดีมาสักพักตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากหากวางแผนเก็บเงินออมเงินลงทุนดีๆก็มีสิทธิ์มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนสำหรับชาวราศีพฤษภคนไหนที่กำลังเบื่อเบื่องานเดิมๆสิ่งเดิมๆจะไม่เบื่ออีกต่อไปเพราะการทำงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ต้องกังวลเพราะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นแถมจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอีกด้วย ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมดวงของชาวราศีกรกฎก็เรียกว่ามีความโดดเด่นไม่แพ้ใครโดยเฉพาะเรื่องเงินที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่เงินของชาวราศีกรกฎช่วงนี้จะมาจากการทำงานเป็นหลักโดยเฉพาะคนที่ทำงานกับคนหมู่มากทำงานเป็นทีมงานเกี่ยวกับการเดินทางจะดีมากเป็นพิเศษ ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีธนูก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องการงานจะมีแนวโน้มก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แต่จะไม่ได้แบบปุบปับ คือต้องใช้เวลาใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป มีโอกาสก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้น เสนองานสมัครงาน ติดต่องาน จะผ่านฉลุยในช่วงนี้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ